รวมๆแล้วค่ะ Deadpool and Wolverine เป็นหนังที่ทำให้เราม่วนจอยได้เช่นเดิมค่ะ มองผ่านๆนะคะ ก็อาจจะคิดว่าเป็นหนังที่ดูง่ายค่ะ แต่เอาจริงๆแล้วนะคะ ต้องทำการบ้าน สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Deadpool and Wolverine
A long time for this team up.
He ain't shit mine. It was too late.
Entire world is right here in this. You know how to save a.
Are you ready? Wolverine.
ห่างหายกันไปเกือบ หก ปีค่ะสำหรับภาคต่อของฮีโร่สุดกวนอย่างเดดพูลค่ะ ที่ทุกคนต่างเฝ้ารอการกลับมา พร้อมกับความม่วนจอยคูณสองค่ะ เพราะว่าภาคนี้เป็นการกลับมาของวูล์ฟเวอรีนครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี ซึ่งคราวนี้นะคะก็ได้เพื่อนสนิทมานั่งแท่นกำกับเองอย่างชอนเลวีค่ะ ตัวหนังนะคะก็มีความยาว สอง ชั่วโมง เจ็ด นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ Deadpool and Wolverine ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวหลังเหตุการณ์จากภาคที่แล้วของ Deadpool สอง ค่ะ ทำให้เวดวิลสันตัดสินใจแขวนชุดค่ะ แล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบธรรมดา แต่ผลจากการไปปั่นป่วนแก้ไขไทม์ไลน์ค่ะ ก็ส่งผลให้เขาถูกองค์กรกำกับสาขาเวลา หรือว่า ที วี เอ ค่ะ บุกจับกุม เดดพูล นะคะ จึงต้องออกตามหาวูล์ฟเวอรีนค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นเวลาของเขาถูกทำลายค่ะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ ถ้ามองในแง่ของแอคชั่นชอบภาคสองมากกว่าค่ะ แต่ภาคนี้นะคะก็จัดจ้านในด้านของบทพูดค่ะ การกัดจิกอย่างความบอบช้ำของ เอ็ม ซี ยู ค่ะ ซึ่งพักหลังๆมานี่นะคะ หนังหลายเรื่องไม่สามารถที่จะทำรายได้ทะลุเป้าเหมือนแต่ก่อนค่ะ เดดพูลภาคนี้ค่ะ เด็ดดวงในเรื่องของการ service แฟนๆฮีโร่ยุค สองพัน ค่ะ โดยการนำฮีโร่ที่หลายคนหลงลืมไปแล้วนะคะ จากบ้านเก่าของฟ็อกค่ะ ที่โดนกวาดซื้อไปซะเรียบ มาปัดฝุ่นใหม่ให้เห็นโฉมหน้ากันอีกครั้งค่ะ แน่นอนค่ะว่าเดดพูลภาคนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสองภาคแรกค่ะ เนื่องจากภาคนี้นะคะ กำกับโดยชอเลวีค่ะ การนำเสนอทุกอย่างเปลี่ยนไปหลายจุดค่ะ ทั้งการยกเซตตัวละครชุดใหม่นะคะ มาดำเนินเรื่องหลักค่ะ ผสมกับความเกรียนของเดดพูล การยิงมุกแบบถี่ยิบนะคะ จนบางครั้งเนี่ยก็หาจังหวะหายใจแทบไม่ทันค่ะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ มุกเหล่านี้ค่ะ ต้องเก็ตถึงจะขำค่ะเพราะบางมุกนะคะ มันก็เป็นการแซวชีวิตส่วนตัวของนักแสดง ไหนจะ Easter egg มากมายที่เซอร์แล้วเซอร์อีกค่ะ ต้องบอกจริงๆนะคะว่าคน สามสิบ บวกเท่านั้นที่จะทันเรื่องราวพวกนี้ หรือไม่ก็คอหนังตัวจริงค่ะ เนื้อหาที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ ก็มีการสปอยเรื่องราวอยู่ค่ะ ใครที่ยังไม่ดู pause ไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูค่ะ ความ grand เนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าภาคนี้แม่งมาว่ะค่ะ ก็คือการเสิร์ฟเมนูสุดพิเศษอย่างฉากเปิดเรื่องแอคชั่นเลือดสาดค่ะ ทั้งลีลาการยียวนกวนประสาทผสมกับความโหดที่รับประกันสิบกะโหลกค่ะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังเล่นเกม Mortal Kombat นะคะ ในการใช้ skill ที่มีอยู่ทั้งหมด และที่สร้างความโดดเด่นเนี่ยค่ะ คือเราจะได้เห็นเดดพูลใช้กรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนค่ะ แถมยังต้องกรี๊ดดังๆให้กับเพลงประกอบที่เด็กยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักกันดีค่ะ อย่างเพลง Bye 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 ของ เอ็น ซิงค์ ค่ะ ขนมาใส่กันแบบเต็มเพลงเลยนะคะ แถมเดดพูลเนี่ยยังแกะท่าเต้นออกมาเป๊ะเวอร์จริงๆค่ะ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เคยดู เอ็ม วี นี้มาก่อนเนี่ยค่ะ ก็อาจจะงงๆว่ามึงเต้นท่าอะไรนะคะ ทำไมขยี้นานจัง ตัดกลับมาที่บรรดาลุงๆค่ะ ก็กำลังออกสเต็ปตามกันอย่างเมามันเลยค่ะ การหยิบวูล์ฟเวอรีนนะคะ ให้มาเจอกับเดดพูลค่ะ เป็นอะไรที่แฟนๆมาเวลหลายคนตั้งตารอค่ะ ซึ่งมันทำออกมาได้สุดซะด้วย สำหรับเดดพูลภาคนี้นะคะ ความพราวๆของเดดพูลดูจะสมน้ำสมเนื้อกันดี เมื่อต้องมาเจอกับป๋าวูล์ฟเวอรีนสุดดุดัน มันทะลวงไส้เลยค่ะ สุดๆเลยนะคะ เมื่อคู่นี้เนี่ยต้องมาปะทะกันเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็ชอบซีนที่ต้องสู้กันในรถนะคะ มันดุเดือดจนแบบว่าเอากันตายไปข้างนึงเลยค่ะ ประเด็นที่รู้สึกว่าตัวหนังภาคนี้นำเสนอออกมาได้ดีค่ะ ก็คือการสร้างโลกขยะค่ะ เหมือนการนำตัวละครที่ไม่ได้โดดเด่น โปรเจกต์ที่ถูกทิ้งไว้กลางทาง หรือว่าตัวละครที่หลายคนคิดถึงค่ะ มาปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กตราค่ะ เบลด แกมบิต เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ค่ะ และบรรดาตัวร้ายในเรื่อง X-Men นะคะ ซึ่งสร้างความเซอร์ไพรส์ไม่น้อยค่ะ พอไม่ได้มาแค่รับเชิญนะคะ แต่มีภารกิจที่ต้องทำร่วมกับ สอง ตัวละครหลักด้วยค่ะ ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องรู้จักฮีโร่พวกนี้มาก่อน ถึงจะอินและก็เข้าใจในหลายๆจุดค่ะ อย่างพลังความสัมพันธ์และความเป็นมาของตัวละครแต่ละตัวค่ะ ซีนแอคชั่นรวมตัวละครในโลกขยะนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบพลังของแกมบิตค่ะ เอามาใช้ประกอบฉากแอคชั่นได้ครบถ้วน และก็ดูเท่มากๆค่ะ แอบเสียดายเบลดจังเลยอะค่ะ รู้สึกว่าใส่มาได้มากกว่านี้นะคะ ทั้งในการใช้อาวุธ ความรวดเร็วอะค่ะ ของการที่เป็นลูกครึ่งแวมไพร์นะคะ อิเล็กตรา airtime น้อยอะค่ะ มองไม่ทันเลยนะคะ ส่วน เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ค่ะ โดนรัศมีของวูล์ฟเวอรีนกลบไปหน่อยค่ะ สำหรับแอคชั่น long take นะคะ ถือว่าไอเดียดีค่ะ แต่มุมกล้องเนี่ยไกลไปหน่อยนะคะ ทำให้คนดูเนี่ยไม่ได้เห็นถึงรายละเอียดมากค่ะ จนทำให้ความดุดันมัน soft ลง สุดท้ายนะคะ ไคลแม็กซ์ค่ะ ที่ต่างตั้งตารอนะคะ ก็ดูง่ายดาย ไม่ได้มี trick ในการต่อสู้เยอะค่ะ แค่สามัคคีคือพลังเท่านั้นเองค่ะ ส่วน สอง นักแสดงหลักนะคะ เริ่มที่ไลอันเลโนค่ะ ยังคงเฟี้ยวฟ้าวฟิตปั๋งเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือ skill ปากที่แซบระดับขนพริกยกมาทั้งสวนค่ะ สวมวิญญาณเดดพูลจนรู้สึกว่าเป็นคนคนเดียวกันไปแล้วซะอีกนะคะฮิวจ์แจ็คแมนค่ะ ไม่ได้มองอะไรเลยนอกจากซิกแพคและความล่ำบึกค่ะ จนแอบกลืนน้ำลายไปหลายอึกอยู่เหมือนกันนะคะ ยิ่งเวลาพี่แกเนี่ยต้องหยุมหัวกับเดดพูลเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสะใจมากๆค่ะ รวมๆแล้วค่ะ Deadpool and Wolverine เป็นหนังที่ทำให้เราม่วนจอยได้เช่นเดิมค่ะ มองผ่านๆนะคะ ก็อาจจะคิดว่าเป็นหนังที่ดูง่ายค่ะ แต่เอาจริงๆแล้วนะคะ ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรค่ะ เพราะมันเป็นหนังที่เต็มไปด้วยมุกสำหรับแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่ในยุค สองพัน ค่ะ และส่วนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คืออาจจะต้องดูซีรีส์เรื่องโลกิค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจหน่วยงาน ที วี เอ มากขึ้น โดยไม่ต้องไปนั่งงงว่ามันคืออะไรค่ะแอคชั่นเดดพูลภาคนี้เนี่ยค่ะ ชอบซีนเปิดสุดเลยค่ะ ภาพเพลงประกอบเข้ากันดีมากๆ นอกจากเพลง Bye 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 ของ เอ็นซิง แล้วนะคะ ก็ยังมีเพลง Iris ค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ เพลง Climax อย่าง Like a Prayer นะคะของแม่มาดอนน่าค่ะ ซึ่งมันเป็นเพลงที่มีความหมายนะคะ แล้วก็เข้ากับธีมหลักของเรื่องราวได้เยี่ยมสุดๆเลยค่ะ สำหรับ Deadpool and Wolverine นะคะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ ค่ะ ตัวละครลับโผล่เซอร์แบบเต็มโขยง เปิดอย่าง grand แต่ช่วงท้ายขอสุดกว่านี้อีกได้ไหมอ่ะ สำหรับใครนะคะที่ไปดูมาแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ